ชีวประวัติคติธรรม และปฏิปทาของพระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์ ท่านพ่อลีธรรมทโร เสนอ ตอนที่สิบสาม เรื่องจิตเสื่อมอยากสึก ท่านพ่อลีธรรมทโรได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ศีลบริสุทธิ์ก็เปรียบเหมือนกับผ้าขาว ธรรมดาราคาเม็ดละสิบบาท ถ้าเราทำสมาธิด้วยก็เหมือนเราเขียนลวดลายลงในผ้าขาว มันจะมีราคาสูงขึ้น ถึงเม็ดละสี่สิบบาท จิตของเราก็เช่นเดียวกัน จิตที่เป็นสมาธิ ปัญญาก็เกิดก็ย่อมเป็นผลราคาสูง ต้องทำแล้วจึงจะรู้ รู้แล้วมันถึงจะละ ต้องทำเหตุเสียก่อนแล้วผลก็ย่อมเกิดขึ้นเอง ในปีที่ท่านพ่อลีธรรมทโร จำพรรษาที่วัดสัพประทุมนี้ท่านตั้งใจศึกษาทั้งคันธธุระและวิปัสสนาธุระเต็มความสามารถ เป็นที่โปรดปรานของพระอุปัชฌาย์ พระอุปัชฌาย์จึงมอบให้ท่านรับหน้าที่ทำงานแทนพระใบดีกาบุญรอด ทำให้ท่านมีภาระหนักขึ้น เพราะไหนจะต้องปฏิบัติพระอุปัชฌาย์ ไหนจะต้องทำบัญชีพัสดุและบัญชีเงินสดของวัด ซ้ำยังต้องเรียนพระปริยัติธรรมและเรียนกรรมฐานอีก เมื่อต้องมีภาระยุ่งยากหลายอย่าง จิตใจเหินห่างจากสมาธิธรรม มีอาการแกว่งและเสื่อมถอยเป็นอย่างมากในทางปฏิบัติ ท่านได้เล่าเหตุการณ์ไว้เป็นคติสอนใจพระรุ่นหลังไว้ดังนี้ว่า พรรษาแรกที่ท่านมาพักอยู่บรรดาพระเณรเด็กเล็กที่เป็นหนุ่มได้มาชวนคุยเรื่องทางโลกเรื่องผู้หญิงมีความรู้สึกในใจว่าเกลียดที่สุด พอถึงพรรษาที่สองได้ยินเขาสนทนากันเรื่องความเจริญมั่งมีและเรื่องทางโลกชักจะชอบฟัง ต่อมาพรรษาที่สามได้เริ่มเรียนบาลีไวยากรณ์ ส่วนนักธรรมตรีนั้นสอบได้แล้วเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบสอง งานการก็หนักขึ้นทุกที ตอนเช้ามักขยับคุยกับเขาได้ ในเรื่องทางโลก เมื่อความเป็นอยู่ของตนเป็นเช่นนั้น ก็มักจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นเครื่องเตือนใจทั้งภายในและภายนอกวัด จิตใจหมุนกลับไปฝักใฝ่ในทางโลก พยายามคิดต่อสู้กับกิเลสที่มายั่วเย้าอยู่จนตลอดพรรษา อยู่มาวันหนึ่งได้เกิดความคิดขึ้นในใจว่า ถ้าเราอยู่ในพระนครนี้เราต้องสึก ถ้าเราจะไม่สึกเราต้องออกพระนครไปอยู่ในป่า จึงได้ทำการบริกรรมอารมณ์ทั้งสองอารมณ์นี้ ทั้งกลางวันและกลางคืน อยู่มาวันหนึ่ง ได้ขึ้นไปบนยอดพระเจดีย์ซึ่งมีโพรง แล้วเข้าไปนั่งสมาธิ ได้บริกรรมในใจว่าเราจะอยู่หรือเราจะสึก มันก็นึกขึ้นในใจว่าเราอยากจะสึกมากกว่า จึงได้ซักซ้อมสร้างมโนภาพสอบถามตัวเองว่า ที่ที่เราอยู่ขณะนี้มีบ้านสวยๆ ถนนงามๆ คนมากๆ เจริญรุ่งเรืองไปเสียทุกอย่าง เมืองนี้เขาเรียกว่าเมืองอะไร ตอบได้ว่าพระนคร อันเป็นเมืองสวรรค์ของมนุษย์ ได้ไต่ถามถึงบ้านเกิดเมืองนอนของเราเองว่าเราเกิดที่ไหน ตอบได้ว่าเราเกิดที่บ้านหนองสองห้อง อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นคนบ้านนอก แล้วเวลานี้เราได้เข้ามาอยู่ในเมืองพระนคร แล้วก็นึกอยากจะสึก ถามตัวเองอีกว่า เราอยู่บ้านนอกของเราเอง เรากินเรานอน เรานุ่งห่มอย่างไร บ้านช่องถนนหนทางเป็นอย่างไร ทำอาชีพอะไร ก็นึกได้ทุกอย่างว่ามันไม่เหมือนพระนครสักอย่างเดียว เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะมานั่งนึกคิดห่วงความเจริญของเขาทำไม ก็นึกตอบในใจขึ้นว่า คนที่อยู่ในพระนคร เขาก็ไม่ใช่เทวบุตรเทวดาอะไร เขาก็คนเราก็คน ทำไมเราจะทำตนให้เหมือนเขาไม่ได้ ก็ได้ไล่เรียงไต่ถามจิตใจตนเองอยู่อย่างนี้ เป็นเวลาหลายวันในที่สุดก็ตกลงปลงใจว่าคนอื่นที่เขาจะสึกเขาต้องเตรียมเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มและทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราจะไม่ทำเช่นนั้น เราควรเตรียมอย่างอื่นคือเตรียมตัวสึกทางใจ ทดลองดูเสียก่อน พิสูจน์สมาธิสติปัญญาวาสนา เคยทำมาเท่าไหร่ ขอนำมาใช้ในคราวนี้ก่อน วันนั้นกลางคืนเดือนหงายเงียบสงัด ได้ขึ้นไปนั่งอยู่โพรงพระเจดีย์อีกครั้งแล้ว ก็นั่งนึกว่าถ้าเราสึกไปเราจะทำอย่างไร ได้คุยสนทนาอยู่ภายในใจกับตนเองอย่างเป็นเรื่องเป็นราวว่า ถ้าเราสึกไป เราจะต้องไปสมัครทำงานเป็นเสมียนที่ห้างขายยาเพ็ญภาคเพราะเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งสึกออกไปแล้ว เขาได้ทำงานอยู่ที่ห้างนี้ได้เงินเดือนเดือนละยี่สิบบาท เราจะพยายามทำงานให้นายห้างพอใจ ตั้งใจอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตใช้เงินอย่างประหยัด ถ้าเราทำดีเขาก็จะรักเรา แล้วเขาก็จะขึ้นเงินเดือนให้เราอีกแถมยังได้เปอร์เซ็นต์ค่าขายของเพิ่มเติมอีก เมื่อฐานะทางการเงินดีขึ้นก็จะมีภรรยาสาวสวยในพระนคร และจะพาภรรยาไปเยี่ยมบ้านเกิดไปอวดให้ญาติญาติดีอกดีใจมันคงจะโก้ดีไม่เบา หญิงที่เราจะแต่งงานด้วยต้องมีคุณสมบัติสามประการคือ หนึ่ง ต้องเป็นหญิงที่มีสกุล สอง ต้องเป็นหญิงที่มีทรัพย์ สาม ต้องเป็นผู้ที่มีรูปร่างสะสวย การที่จะหาหญิงที่มีคุณสมบัติครบตามนี้ แล้วเราจะทำอย่างไรหนอ จึงจะเข้าใกล้เขาได้ นับว่าเป็นเรื่องยากลำบากทีเดียว คิดคิดคิดแล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ๆแต่ก็จะไม่ยอมท้อเพราะใจมันรักแล้วความคิดอันใหม่ก็ผุดโผล่ขึ้นมาว่า คนดีๆลูกเจ้าขุนมูลนายมีทรัพย์สินเงินทองพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาดีจะต้องอยู่โรงเรียนชั้นดีเช่นโรงเรียนหลังวังโรงเรียนแมมโคนเราจะคอยสังเกตดู เมื่อพบลักษณะหญิงที่ต้องตาอย่างที่วาดฝันเอาไว้ เราก็จะพยายามเดินสวนทางกับเธอทุกวันทุกวัน พร้อมกับโยนจดหมายเล็กๆที่เขียนข้อความกินใจไปให้เธอ เพียรทำอย่างนี้อยู่หลายหลายวัน ก็จะได้รู้จักและได้สนทนากัน ในที่สุดเมื่อเหตุการณ์สุกงอมเราทั้งสองจะเกิดความรักความเมตตาปราณีต่อกันและกันและแล้วความรักก็จะหวานฉ่ำได้แอบร่วมหอลงโรงเป็นสามีภรรยากัน หลังจากนั้นเมื่อพ่อแม่ฝ่ายหญิงทราบเรื่องก็จะไม่พอใจขับไล่เธอออกจากบ้าน เราทั้งสองจึงพากันหนีไปเช่าห้องแถวครองรักครองเรือนอยู่ที่ประตูน้ำสระประทุมตั้งใจร่วมกันว่าจะทำความดีให้พ่อแม่พอใจและยอมรับ ภรรยาได้ทำงานที่เดียวกันกับเราเงินเดือนดีการเงินการทองก็ไม่เดือดร้อน เราพยายามซื้อสิ่งของที่ดีๆของกินที่ดีๆไปให้พ่อแม่ของเธอจนท่านพอใจ จึงเรียกเราทั้งสองเข้าไปอยู่ร่วมในบ้าน นึกดีใจว่าเราจะต้องได้รับมรดกเป็นแน่ๆแต่พออยู่ร่วมกันเป็นนานๆเข้าท่านเกิดไม่พอใจขับไล่เราและภรรยาออกจากบ้านอีก เราทั้งสองต้องเดินคอตกกลับไปอยู่ห้องเช่าตามเดิมตอนนี้ภรรยาเริ่มตั้งครรภ์กลัวภรรยาจะต้องทำงานหนักจึงจ้างคนใช้มาหนึ่งคนพอใกล้คลอดบุตรภรรยาก็ต้องหยุดงานเงินทองก็ต้องใช้จ่ายสารพัด แต่มาจากเงินเดือนที่เราทำงานเพียงคนเดียว ภรรยาคลอดบุตรออกมาค่าใช้จ่ายก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ต่อมาภรรยาก็ป่วยค่าหมอก็ยิ่งสิ้นเปลืองเข้าไปอีก ในที่สุดเธอก็ป่วยหนักจนตายจากเราไป ทิ้งลูกน้อยกำพร้าแม่ไว้ให้เราเลี้ยงหนึ่งคน ทีนี้จะทำอย่างไรดีคิดคิดคิดเออ เราต้องจ้างแม่นมมาเลี้ยงบุตรเขาเป็นคนชั้นต่ำแต่ก็เลี้ยงดูลูกเราเป็นอย่างดี จนทำให้เราเกิดความรักสงสาร แล้วก็ได้แม่นมเป็นภรรยาใหม่ เรารู้สึกผิดหวังที่ทำอะไรไม่ได้อย่างที่ใจหวังไว้แต่เดิม ต่อมาภรรยาใหม่ก็คลอดบุตรอีกหนึ่งคนทีนี้เขาเปลี่ยนไปคือไม่รักบุตรที่เกิดจากภรรยาเก่าของเราลูกๆก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเสมอ ในที่สุดเราทั้งสองก็หย่าร้างกันไป เราผิดหวังเสียใจไปหมดเสียทุกสิ่งทุกอย่าง พยายามฝืนคิดสู้ต่อไปอีกว่าเราบวชใหม่ดีกว่า พอนึกได้เช่นนี้ความอึดอัดอัดอั้นตันใจ ก็พลันหายไปสิ้นรู้สึกสบายตัวเหมือนลอยอยู่ในอากาศปล่อยวางจิตออกจากมโนภาพที่วาดฝันไว้เช่นนั้นแล้วจิตใจ ที่คิดอยากจะสึกก็พลันหายไปสิ้น